โรงเรียน บ้านตาเซะใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ตั้งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดทับแปด หมู่ที่หก ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยได้รับเงินบริจาคที่ดินจากนายเขียวเวทมหะ จำนวน สามไร่ หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวา ราษฎรในหมู่บ้านได้ร่วมกันบริจาควัสดุอุปกรณ์และแรงงานในการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว โดยการนำของนายฮามิสามอสซึ่งงบประมาณในการก่อสร้างเป็นเงิน หกพัน บาท ต่อมาได้รับบริจาคที่ดินจากนางสิวธรรมสโรจำนวนหนึ่งงาน ปัจจุบันมีที่ดินทั้งหมด สามไร่ หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวา ปรัชญาของโรงเรียน ตั้งใจศึกษา ย่อมได้ปัญญา คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม รักจิตอาสา สีประจำโรงเรียน สีส้ม สีเทา อักษรย่อของโรงเรียน ตอเต่า จุด ตอเต่า จุด เอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนดี มีความสุข ปลอดอบายมุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน ว่ายงาม สลามสวย ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายวิโรจน์ เดิมแก้ว ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน โรงเรียน บ้านตาเซะใต้ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครู สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูผู้สอนอิสลามศึกษา สาม คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และรปภ หนึ่ง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน แปด ชั้นเรียน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีเขตพื้นที่บริการสี่หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หก ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส มีอาคารเรียนสองหลัง จำนวน สิบ ห้องเรียน ระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจำนวนสองห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวนหกห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์หนึ่งห้อง ห้องประชุมหนึ่งห้อง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ส้วมสองหลัง โรงเรียนบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียน บ้านตาเซะใต้ มุ่งมั่นจัดการศึกษาตามหลักการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรง และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปลูกฝังความเป็นไทยและสำนึกรักบ้านเกิด ตลอดจนส่งเสริมความสามารถทางภาษาสื่อสาร และการแสวงหาความรู้ โดยเน้นการเรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียน บ้านตาเซะใต้ บริหารภายใต้แนวคิดการบริหารที่เน้นการมีส่วนร่วมตามโมเดล เบส ซี เอ็ม สอง เอส โมเดล ได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการโดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนสถานศึกษาพอเพียงซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทำงานของรัชกาลที่เก้าสู่การพัฒนานวัตกรรมซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจความตระหนักและสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้านการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้บรรลุตามเป้าหมายตามเจตนารมณ์จุดเน้นและวิสัยทัศน์ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ห้าด้าน โรงเรียน บ้านตาเซะใต้ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามนโยบายรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดเพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่และให้การช่วยเหลือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องยาเสพติดตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งต่อเนื่องจึงส่งผลให้โรงเรียน บ้านตาเซะใต้มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวสู่ความยั่งยืนต่อไป โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขห้ามาตรการ มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียน บ้านตาเซะใต้ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศผลการดำเนินห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือนและได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกเดือนตลอดทั้งภาคเรียน โรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีการสร้างบรรยากาศโรงเรียนให้กับคุณครูบุคลากรนักเรียนได้เกิดความตระหนักโดยการจัดการประชุมวางแผนพัฒนาเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆจากสภาพแวดล้อมโดยมีการติดตั้งเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียนรวมไปถึงการจัดกิจกรรมเสริมสร้างเพื่อป้องกันเสพติด แอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันและทะเลาะวิวาทอย่างเช่นกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนกิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรม กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียน บ้านตาเซะใต้มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลและมีการจัดทำแบบการเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคลมีการคัดกรองและจำแนกนักเรียนมีรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศเพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา อีกทั้งหน่วยงานภายนอกเข้ามาบริการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งครั้งในหนึ่งปีการศึกษา มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาเพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยงโดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสถานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกรณีมีการส่งต่อซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสพหรือกลุ่มเสี่ยง มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียน บ้านตาเซะใต้ได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และจัดทำตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งลามกอนาจารการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆโดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียนทำหน้าที่ดูแลและรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆหากพบเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขจะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียนอาทิเช่นสถานีตำรวจสุไหงปาดีโรงพยาบาลสุไหงปาดีองค์การบริหารส่วนตำบลปะลุรูเป็นลำดับต่อไป มาตรการด้านการบริหารโรงเรียน บ้านตาเซะใต้ได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์แผนงานโครงการคำสั่งปฏิบัติงานกิจกรรมโดยมีคณะกรรมการอำนวยการบริหารมีหน้าที่กำหนดนโยบายและจัดทำแผนปฏิบัติการและคณะกรรมการดำเนินงานด้านยาเสพติดมีหน้าที่ให้ความรู้และประเมินผลห้องเรียนสีขาวนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการดำเนินงานให้ความร่วมมือประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วนมีการติดตามประเมินผลส่งเสริมการปฏิบัติงานพิจารณาจัดทำมาตรการการลงโทษมาตรการส่วนแรงและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากสถานศึกษา นวัตกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียน Ban Taseitai โดยใช้โมเดล เค เอ็น โกนา ห้าสิบเอ็ด ซึ่งโรงเรียนได้มีการพัฒนานวัตกรรมโดยดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้น Plan P การวางแผนวิเคราะห์สภาพความต้องการพัฒนาผู้เรียนที่มีความรู้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขทุกรูปแบบ จากผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ผ่านมาพบว่าปัจจัยที่สำคัญในการขับเคลื่อนดังนี้ Knowledge ความรู้การสร้างการรับรู้ให้ความรู้ในเรื่องยาเสพติดและอบายมุขการป้องกันและแก้ปัญหาให้กับนักเรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง N Moral คุณธรรมการส่งเสริมและการสร้างการรับรู้ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นพื้นฐานของนักเรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อี โอ Cooperation ความร่วมมือของทุกภาคส่วนจากภาคีเครือข่าย N Network การสร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบความสำเร็จ โรงเรียนจึงได้กำหนดให้มีการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายหลักสี่เครือข่ายได้แก่ หนึ่ง เครือข่ายสถาบันครอบครัวและชุมชนพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ปกครองและชาวบ้าน สอง เครือข่ายสถานศึกษาผู้บริหารครูและบุคลากรนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษา สาม เครือข่ายสถาบันศาสนา ผู้นำศาสนาโตอิหม่ามคอเตสบีลาน สี่ เครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำเภอโรงพยาบาลสาธารณสุขตำรวจและเทศบาล A Activity กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ในการป้องกัน ขั้นดู D นำเข้าสู่ขั้นตอนในการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่งสร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึกไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถือเป็นการป้องกันเช่นกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดถือเป็นกระบวนการสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกัน ขั้นที่สอง การค้นหาสถานศึกษาจัดระบบการคัดกรอง ดี เอส เรย์ จำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็นห้ากลุ่มคือกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดและกลุ่มค้ามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลมีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนถือเป็นกระบวนการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ขั้นเช็ค การตรวจสอบ ขั้นที่สาม การรักษา หากมีกลุ่มเสพกลุ่มติด สถานศึกษามีการจัดระบบการส่งต่อเข้าสู่การบำบัดรักษา ตามระบบสมัครใจ การนำเข้าสู่กระบวนการจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา และค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถือเป็นกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ขั้นที่สี่ การเฝ้าระวัง ได้ดำเนินการจัดให้มีนักเรียนแกนนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อเฝ้าระวังไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด จัดระเบียบพื้นที่เสี่ยงและมีการขจัดปัจจัยเสี่ยงพื้นที่ผักโดยจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถือเป็นกระบวนการเสริมสร้างความมั่นใจ ขั้น S ปรับปรุง ขั้นที่ห้า การบริหารจัดการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติการและการอำนวยการกำกับ ติดตาม ประเมินผล สรุปรายงานให้ต้นสังกัด และการประสานงานกับทุกภาคส่วน จากผลการดำเนินงานขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุขมีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถหลีกเลี่ยงจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข